ครับมือกลองนะครับ ที่เห็นนั่งเฝ้าเนี่ยนะฮะ ตีกลองนะครับ ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
น้องอั๋นครับ
ชื่อเล่นอั๋นเหรอชื่อจริงอ่ะ
เด็กชายอนุรักษ์มูลดีครับ
ม.1 ทับ
2ครับ
แล้วนี่ นอกจากฟังเพลงแล้วเล่นอะไรได้บ้างเครื่องนี้
ช่วงนี้เล่นเฟซแล้วก็เล่นไลน์
แล้วอ๋นเนี่ยเล่นเฟซด้วยไหม
เล่นวีแชทั เล่นครับ
เฟซของอั๋นคืออะไร
สายลมครับ
สายลม สายลมสองคำนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวมาเป็นเพื่อนกับกลุ่มธรรมนำชีวิตนะ
ครับ
พิมพ์คำว่ากลุ่มธรรมนำชีวิต นะครับ เรามาเป็นเพื่อนกัน อ่ะอันจะไม่ลองโชว์ความสามารถเรื่องตีกลองหน่อยเหรอ เอาหน่อยเอาหน่อย นะครับ นี่นะฮะความสามารถ คือเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับมันต้องอย่างนี้นะครับเอาเลยครับนี่ แน่นอนจริงๆนะครับ โอ้โหสุดยอด โอ้โหนี่นะครับเซนเห็นไหมครับเห็นพี่เขาไหมครับกล้าแสดงออก